เปิดคำสารภาพบาป เปิดคำขอโทษมาดามมายหลังติดหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย จนเจ้าหนี้เครียดตัดสินใจลาโลก เรียกได้ว่าเป็นแฮชแท็กร้อนแรงในโลกออนไลน์ทั้งแฮชแท็กมาดามแมวแฮชแท็กมาดามมายกรณีที่สาวประเภทสองรายหนึ่งไปยืมเงินรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ไปกู้นอกระบบมาให้ยืม แต่รุ่นพี่ต้องแบกรับดอกเบี้ยไม่มีเงินมาใช้หนี้แทน กระทั่งเครียดจบชีวิตตัวเอง เพราะทนแบกรับภาระหนี้ไม่ไหว ต่อมา เฟซบุ๊ก เพจดังจ๊อกจ๊อกได้ออกมาเผยว่ามาดามมายได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดเผยความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คำขอโทษตอนนี้ไม่มีความหมาย มาดามมายเผยว่าไม่คิดว่าจะทำให้เรื่องมาถึงจุดนี้ ไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้จริงๆ รู้ดีว่าคำขอโทษตอนนี้ไม่มีความหมาย แต่ก็ยังอยากแสดงความรับผิดชอบและแสดงความเสียใจจริงๆด้วยใจบริสุทธิ์ รู้ดีว่าคำขอโทษไม่ได้ช่วยอะไร แต่อยากขอโทษด้วยใจจริงๆ ไม่มีคำพูดไหนมาทดแทนได้ ติดต่อญาติรุ่นพี่ที่เสียชีวิตแล้ว ความรู้สึกผิดนี้จะอยู่กับตัวตลอดไป ไม่มีอะไรมาลบล้างได้ ตอนนี้ตนได้ติดต่อญาติรุ่นพี่ที่เสียชีวิตแล้ว อยากแสดงความเสียใจด้วยใจจริงต่อครอบครัว ความรู้สึกผิดนี้จะคงอยู่กับตัวตลอดไป คงไม่มีอะไรมาลบล้างได้ ถ้าเพียงแต่สิ่งนี้เป็นบทเรียนต่อชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้ และไม่ทำให้เราต้องสูญเสียใครไปอีก และคงต้องจมอยู่กับความรู้สึกไม่ดีต่อตัวเองและครอบครัวไปตลอด อย่างละอายต่อใจ และการกระทำที่คอยติเตือนสติและทิ่มแทงจิตใจในทุกๆช่วงหายใจเข้าออกของชีวิต ตอนนี้ต้องยอมรับความจริงตั้งสติและรับฟังทุกเรื่องราว ไม่มีทางให้อภัยตัวเอง ตนต้องยอมรับความจริงตั้งสติรับฟังทุกเรื่องราวการไม่ติดต่อกันทำให้เกิดเรื่องน่าเสียใจและน่ารู้สึกผิดเช่นนี้ คงเป็นเรื่องที่ยากที่จะให้อภัยตัวเอง คงไม่มีทางให้อภัยตัวเองไปได้ตลอด สำหรับเรื่องเงินและเจ้าหนี้ยอมรับว่าจัดการยังไม่ได้ ขอโอกาสหาเงินสักพัก ตนต้องยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองณจุดนี้ ตอนนี้ตนไม่สามารถจะจัดการได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ยอมรับว่าตอนนี้ล้มเหลว แต่ยังสู้และพยายามต่อ แต่ต้องขอโอกาสในการหาเงินสักพักหนึ่ง ตอนนี้ยังมีงานทำอยู่ พยายามแก้ปัญหานี้อยู่ ไม่ได้ละทิ้งหนีไปไหน ทั้งด้วยการทำงานที่ไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัวไปเกี่ยวข้องได้ หรือแม้แต่การรับตัวเองไม่ได้จนไม่ค่อยได้คุยกับใคร รู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากๆ ไม่กล้าแม้แต่จะคุยกับตัวเอง รู้สึกละอาย กับตัวเองที่ก่อปัญหาขึ้นมา เป็นต้นตอของความเสียใจต่อตัวเองและผู้อื่น พยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องเงิน โดยปิดไปทีละเคส รู้สึกผิดโดยไม่ต้องการการให้อภัยใดๆ ขอให้เป็นที่ทราบกันว่าจะพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้สำเร็จ แต่จำเป็นต้องเคลียร์ไปทีละเคส ด้วยความพยายามและตั้งใจที่จะทยอยปิด จะพยายามทยอยปิดเป็นเคสเคสไป ต้องขอโทษอีกครั้งที่ปล่อยให้เหตุการณ์มันเลยมาถึงจุดนี้ ด้วยความไม่ตั้งใจและไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความผิดพลาดของตัวเอง ยินดีและยินยอมจะแก้ไขปัญหาอื่นๆ และรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเต็มความสามารถที่จะทำได้ในตอนนี้ ด้วยความรู้สึกผิดต่อตราบาปในใจไปตลอด และด้วยความรู้สึกขอโทษอย่างจริงใจ โดยไม่ต้องการให้อภัยใดๆ ต่อการกระทำที่เกิดจากความเลวร้ายของตัวเอง ขอให้มันเป็นเรื่องติดตัวติดใจไปตลอดอย่างรู้สึกผิดไม่มีวันเสื่อมคลาย ทำใจไม่ได้จริงๆ รับตัวเองไม่ได้เลย กว่าจะมีจิตใจออกมาพูดขอโทษจากใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์ที่ไม่น่าให้อภัยนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ